ลูกละ สองพันแปดร้อย นะคะ คอกลม A ปกติขายอยู่ สองพันเก้าร้อย แม่
ไนกี้ครับ
สเวตเตอร์ที่แบบสวยนะคะ feel เกาหลีอีกเบอร์หนึ่งแต่ราคาแบบงานจีนแม่ ราคางานจีนนะคะ ดูดิ สวยมาก แล้วเนื้อเนื้อประมาณไหน เนื้อส่วนใหญ่ออกหนานะ ลูกค้าของแพนด้าเป็นสเวตเตอร์เนื้อหนานะคะ เนื้อออกหนาเนื้อสำลีที่ลูกค้าชอบเลย ขายดีนะ สองพันแปดร้อย ลูกใหม่เหลือกี่ลูก
เคนโซครับ
ลูกใหม่เหลือห้าสิบกว่าลูก
มาเลย อุ้ยวันนี้ออกไปจะยี่สิบลูกนะ ลูกค้า วันนี้ออกจะยี่สิบลูกนะ เห็นร้อนๆแบบนี้แม่สเวตเตอร์เขาเอาไปใส่คลุมกันแดดจ้ะ แล้วเป็นเบอร์ที่แบบได้ทั้งไซส์ผู้หญิงได้ทั้งไซส์ผู้ชายอะลูกค้า ไซส์ใหญ่ๆจะออกเยอะด้วยแหละ เบอร์นี้ อันนี้เป็นเบอร์ A นะคะ ซิปหน้าแล้วก็สวมหัวคะด้วยนะคะ ลูกค้าขา มีแบรนด์ให้ลุ้นพอกรุบกริบ รุ่นนี้ส่วนใหญ่จะเน้นสี เน้นลายสกรีน เน้นทรง เน้นไซส์สวยค่ะ ไซส์สวยลูกค้า สี่สิบห้าโล สองพันแปดร้อย ลูกรีวิวพลอยส่งให้ฟรี รหัส ซี เอฟ ก้อนรีวิวมา
ก็รีวิว วี สี่เจ็ดค่ะ
ก้อนรีวิว วี สี่เจ็ด จ้ะ อุ้ยดูดิ ตัวที่ฟ้าสื่อถือลายพรางไซส์ใหญ่มาก
ตอนนี้
คือมันไปถึง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ ได้ลูกค้า อกใหญ่ๆได้นะคะ ตัวเนี้ยคละไซส์ไปเลย คืออกใหญ่ๆมีออก ไม่คิดไม่ดูไม่เป็นงานจีนนะ เนี่ยดูดิ แต่งเซอร์แฟชั่น แม่ สองพันแปดร้อย เท่านั้น ตีประมาณ แปดสิบ ตัวถึง ร้อย ตัวนะคะ นะคะ รอรวมบางนะคะ feel แบบอยากตุนตุนได้เลยแม่ เห็นช่วงหน้าร้อนมีของช่วงปลายปีไม่เหลือของนะ ช่วงปลายปีคือตัดหมด หมดล็อตแน่นอนแม่เบอร์นี้เชียร์เชียร์ให้เอาเป็นสเวตเตอร์เบอร์ที่สวย สวยมาก จีนแต่คุณภาพคือไม่จีนเลย ลูกค้า จีนแต่คุณภาพคือไม่จีนเลย สองพันแปดร้อย ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ นะ หรือจะเอาก้อนใหม่ก็ได้แม่ หรือจะเอาก้อนใหม่ก็ได้ ตัวนี้ยังมีสต็อกอยู่นะคะ ใครที่เปิดแล้วถูกใจวนมาเอาใหม่ได้เรื่อยๆจ้ะแม่ อุ้ย และหลังๆนะ หนูเปิดสเวตเตอร์นะ เจอ E Essential เนี่ย เยอะนะ อุ้ยดูดิ ไอ้ฟ้าสื่อก็สวย สีขาวแบบขาว เนื้อดี ทรงสวยแม่ดูดิ oversize มาก นะ คัดไซส์ใหญ่ได้เยอะค่ะ เบอร์นี้ คัดไซส์ใหญ่ได้เยอะ นะ สีสัน สีอาจจะยังสู้รุ่นคอกลมไม่ได้นะ เพราะว่าคอกลมสีเยอะกว่านะคะ รุ่นนี้มันจะเป็นสีแบบโทนเข้ม โทนผู้ชายอะเยอะ อุ้ยนี่ของมูจิปะนี่ สีโทนเข้มมาเยอะลูกค้า สวย สเวตเตอร์ hood นะคะ เอ็ม แอล ศูนย์สอง นะคะ เอ็ม แอล ศูนย์สอง สองพันแปดร้อย บาท ประมาณ ประมาณ แปดสิบ ตัวถึง ร้อย ตัว เนี่ยและมอสก็ชอบอย่างเงี้ยชอบลายลายอย่างเงี้ย ชอบ อุ้ยน้องหมีน่ารัก ทีนี่วินนี่ทีนี่วินนี่จะเจอเยอะลูกค้าเจอเยอะในกระสอบแพนด้านี่แหละเป็นน่าจะเป็นแบรนด์ทางจีนอ่ะอุ้ยดูดิลูกค้าอุ้ยแชมป์เหรอ ของป๊อตแชมเปี้ยนแม่สวยมาก งานสวมหัวงานผ่าหน้านะคะแต่ว่าสิบสิบหน้าล้วนยังไม่มีนะลูกค้ารุ่นนี้จะเป็นรวม รวมมาให้เลย รวมมาให้เลยอุ้ย อุ้ย โอ้โหเนี่ย
โอ้
บอยลอนดอนด่ะ บอยลอนดอนแม่บอยออกอุ๊ยบาเลน หรอ ป้ายแฟชั่นแน่เลย บาเลน แม่สกรีนบาเลน feel แบบเก๋ๆ แฟชั่นสวยอุ๊ย คอดูดูป้ายดิฟ้าดูป้ายที่คอดิจีนปะ แม่บาเลนเซียกา
บาเลนเซกา
บาเลนเซียกา แล้วไอ้สีแดงเมื่อกี้ก็สกรีนบาเลนนะเออ
เนี่ยเดินมาด้วยบาเลนเซกา
เดินมาพร้อมกับบาเลน เออ สี่สิบห้ากิโลสองพันแปดจ้ะลูกค้ายังไงก็คือแบบได้หัวหัวสวยๆอยู่แล้วนะคะต่อให้ปนหญิงนะต่อให้ปนตัวเล็กอะแม่เนี่ยเคนโซสวยๆ นะคะงานทรงสวยวัยรุ่นคัดหัวได้เยอะจ้ะฝากไว้ด้วยนะป้ายแพนด้านึกถึงสเวตเตอร์ฮูดตอนนี้หนูหนูอยากให้นึกถึงป้ายแพนด้าก่อนเลยลูกค้าสวยแน่นอนการันตีว่าถูกใจล้านเปอร์เซ็นต์
สวยช่ำ
ราคาแค่ สองพันแปดร้อย
สมมงสุดๆ
นะคะ สมมงสมราคาแน่นอนคุณนะ กรีดเลือดสาบานได้เลยจริงถ้าจะเอาลูกใหม่นะแม่นะไปลุ้นเองพิมพ์รหัส พี สี่ เจ็ด ได้เลยนะคะสเวตเตอร์ฮูดรุ่นนี้ พี สี่ เจ็ด